สวยไหมจ๊ะเพื่อนๆ ดอกกระเทียมป่าสีเหลือง หาชมยากมากจ้า วันนี้ส้มนำมาเสนอนะจ๊ะ และในช่วงนี้ก็ถ่ายทำตอนกลางวันนะจ๊ะ แสงแดดเปรี้ยงเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ ส้มปลูกไว้ในกระถางจ้ะ ดอกกำลังบานสวยเลยจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาชมดอกกระเทียมป่าสีเหลืองของส้มนะจ๊ะ ที่ขยายพันธุ์ออกมาจ้ะ ก็มาปลูกตรงนี้ในกระถาง เขา เขาต้นเยอะมากเลยจ้ะ แต่ว่าดอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส้มก็คาดว่าในในกล่องนี้มันคงจะลึกจ้ะ มันจะลึกไปหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยมี ก็เลยไม่ค่อยมีดอกจ้ะ ก็มีแต่ใบ ใบเต็มเลย ขอโทษสำหรับเพื่อนบ้านด้วยนะจ๊ะ เสียงจ้ะ เพื่อนบ้าน เสียงเด็กร้อง ต้องขอโทษด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะดอกกระเทียมป่าสีเหลืองของส้มเข้ามาเกิดด้วย แล้วส้มก็ขยายพันธุ์เข้ามาจ้ะ ขยายพันธุ์เขาออกมา เนี่ยจ้ะ ดูใกล้ๆ ก็เห็นเขามาเกิดในสวน ก็ไม่ได้เด็ดเขาทิ้ง ไม่ได้ถอนเขาทิ้งนะจ๊ะ เจ้ารูเพิร์ต รูเพิร์ต เป็นไร เจ้ารูเพิร์ตเป็นไรลูก หืม ขอโทษนะจ๊ะ เจ้ารูเพิร์ตมันมา เอ่อ กวนสมาธิ รูเพิร์ตเป็นไรลูก หืม เจ้าแจ็คก็นอนอยู่โน่นนะจ๊ะ นี่คือเจ้าแจ็ค เจ้าแจ็คนอนอยู่เนี่ยลูก หืม เจ้าแจ็คกับเจ้ารูเพิร์ต นี่จ้ะ เดี๋ยวไปชมดอกกระเทียมป่ากันต่อเลยจ้า เมื่อกี้ไปถึงไหนละลืมแล้วจ้ะ ก็มีแมลงผึ้งไต่ตอมจ้ะ นี่จ้ะ ก็ถ้า ถ้าต้น เอ่อ ต้นไม้อะไรมาเกิดในสวนเรา ก็เด็ด เด็ดมาดมเลยนะจ๊ะ เด็ดใบของเขามาดม เอ่อ ถ้าไม่มีกลิ่นเราก็เอาไว้ดูดอกเขาจะ ถ้ามีดอกสวยเราก็เก็บไว้ ถ้าเราไม่ชอบดอกของเขาเราก็ถอนทิ้งจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะ อันต้นนี้อยู่ในดินจ้ะ ขยายมาอยู่ในดิน ก็มีห้าดอกด้วยกันจ้ะห้าดอกด้วยกัน เดี๋ยวไปชมตรงที่ส้มไป ไปขุดเข้ามา ขยายพันธุ์เลยจ้ะไปขุดเข้ามาไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปชม เอ่อต้นฉบับที่เขาเกิดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะต้นฉบับของเขา เขาเกิดตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆส้มก็เลย ถอนถอนเข้าไปถอนหัวเข้าไป ไปขยายพันธุ์ที่เห็นนั่นแหละจ้ะ อันเอ่อกลุ่มนี้ไม่ได้เอาไปนะจ๊ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้ ก็เยอะอยู่จ้ะนี่แหละจ้ะเขาเกิดอยู่ ตรงนี้แหละจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเขาเกิดกับ ต้นไม้อื่นๆที่ปลูกเอาไว้ แต่เพราะว่าดอกเขาสวยแล้วก็แปลกดี ก็เลยเก็บไว้ชมจ้ะเก็บไว้เชยชมแล้วก็ขยายพันธุ์ ก็ขยายพันธุ์ด้วยหัวจ้ะเพื่อนๆส้มก็ เอาหัวเขาออก ก็ไม่รู้เข้ามาได้ยังไงสงสัยนก นกพามา หรือว่าอะไรก็ไม่รู้จ้ะไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไง แต่ก็ดีใจที่เข้ามาจ้ะ ถ้าจะไปซื้อก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนจ้ะ ไม่รู้ว่าที่ไหนมีขาย ถ้าถ้าใครรู้ว่าที่ไหนมีขายบอกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะไป ไปซื้อมาจะไปซื้อมาขยายเยอะๆเลยสวยมาก แต่ไม่เคยกินนะจ๊ะส้มไม่เคยกินก็ ชมแต่ดอกเขาแล้วกัน กินแต่กระเทียมป่าสีขาวจ้ะ กินแต่ กินแต่ดอกกระเทียมป่าสีขาวจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมอีกที่หนึ่งเลยจ้าที่เขากำลังออกดอกสวยเลยจ้า ตรงนี้ส้มก็ ขยายพันธุ์ออกมาเหมือนกันจ้ะ เอาไว้ในกล่องเอาไว้ใน ในกล่องแบบนี้ กำลังออกดอกสวยเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็รวมกันก็ได้เยอะอยู่จ้ะ คาดว่า ปีหน้า ก็ จะเยอะกว่านี้จ้ะ ดอกตูมเขาก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะหาให้ชมจ้ะ อ๋อ นี่ไงจ้ะ นี่จ้ะดอกตูมเขา อันนี้ดอกบาน นี่ยังบานไม่หมดนะจ๊ะเพื่อนๆยังเหลืออยู่ อะไรจะสวยขนาดนี้ ถ้ามีเป็นเป็นทุ่งแบบเอ่อกระเทียมป่าดอกสีขาวสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็คล้ายๆมีมีคนเอาพรมมาปูเป็นสีเหลืองนะจ๊ะแบบไม่ต้องดูดฝุ่น โอ้มีแมลงภู่ด้วยดูสิ โอ้สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะ อืม แมลงภู่ ช่วงที่ส้มทำคลิปอยู่นี้ก็เกือบเกือบสองทุ่มนะจ๊ะ ก็ยังมียังมีแสงอยู่จ้ะ ช่วงนี้มีแสงถึงสามทุ่มนะจ๊ะ วันนี้ก็อากาศก็ร้อนอยู่จ้ะ ร้อนอยู่ เดี๋ยวไปชม เดี๋ยวไปชมมุมนู้นเลยจ้ะ ต้นต้นเดียวกันนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไปชมชมมุมตรงโน้นก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆ อีกมุมหนึ่งจ้ะ ก็ที่ไม่เยอะนะจ๊ะ ก็ปลูกใกล้ๆกัน ทั้งผักทั้งดอกไม้ ก็ปลูกกันไปอย่างนั้นนะจ๊ะ อันนี้ปลูกถั่วจ้ะ ปลูกถั่วอยู่ใกล้ๆ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆชมจ้ะ สุดท้ายนี้ส้มหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบดอกกระเทียมป่าสีเหลืองของส้มนะจ๊ะของเราจ้ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มจ้า ถ้าเพื่อนใหม่ชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขสดชื่นจ้า ไม่เจ็บไม่ไข้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้า โชคดีโชคดีโชคดีจ้า สวัสดีจ้า